เกี่ยวกับการเล่นดนตรีในเอ้ยการเป็นพระเอก เอ็ม วีเพลงเจ็บและชิ
อ่ะฟังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอตายแล้ว เอ่อ สัมภาษณ์เลยคุณอยู่
เอาพี่อยู่นั่นนี่นั่นนี่
คุณรู้สึกยังไงกับการเป็นพระเอก เอ็ม วี เพลงเจ็บและชิมเองครับ
อิมินา
ฟังพี่คุณเปล่าเลย
เอาว่าตามนะ
เฮ้ย
อ้าวนี่เราคุณครับนั่งก่อน
โอ้โหเตยมากเลย
เออมีความรู้สึกไงฮะเกี่ยวกับเออ เออผมเอ้ย ใครเปลี่ยนเกงมันเลยวะ เออเออมีเป็นมีความรู้สึกไงเกี่ยวกับการเป็นพระเอก เอ็ม วี เพลงเออ เจ็บเจ็บเจ็บและชิมเองครับ
โอ้ยขาดแหมขาดตั้งนานแล้วมั้ง พูดต่อ คุณรู้แล้วว่า
รู้สึกเค็มไหมนี่คุณ รู้สึกเค็มไหม
ฮัลโหล
อันนี้ไม้ไม้เก็บบนเวที
ครับ
เอ็ม วี นี้เป็นที่โด่งดังในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับอยากจะถามคุณว่า
อยู่นี่ห้องเนี้ยอยู่ หอเลย
ตอนนี้มีแฟนคลับ
ห้องที่เขา
เยอะน้อยเพียงใดแล้วฮะ
มาอยู่หอแล้วเออ
อ๋อขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเบาๆไอ้แชมป์จะคุยโทรศัพท์
เอาครับ อ่ะคุยเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับเอ่อเนี่ยคุณครับมึงตอบกูสักคำถามหนึ่งนะฮะ ถามไปสองรอบแล้วนะครับ นี่คือคำตอบทั้งหมดที่เขาเอามาจากใจเลย
ตื้นตันใจไงตื้นตันใจ
ว่าไปเตะหน้ามันเลยดีกว่า
มันตื้นตันใจอยู่
ไม่ร้อยไม่ร้อย ไวเลสไวเลสไวเลส นี่คือไวเลส
นี่นะคุณครับนั่งก่อน
ริวตลกหน้าตาเลย
เพิ่งไปครับ
ตลกหน้าตา เบียร์นั่งเงี้ยครึ่งชั่วโมงนะฮะ
เฮ้ยอย่ามึงยืมมือจับดิเขารู้ไว้ไหมเลสไวเลสเดี๋ยวเขารู้ว่ามันเป็นไม้สาย
เอ่อ
อ่า
จบไปแล้วครับคุณคุณนิชคุณ
ไอ้ไอ้
จบแล้วครับสำหรับคุณนิชคุณฮะ
สำหรับรายการวันนี้ในวันนี้ครับอึมครึมมากเลย
สัมภาษณ์เลยดีกว่าสัมภาษณ์เลยไอ้น้องเพลง
เออเรามีแขกรับเชิญคนต่อไปนะครับคุณบี้
พี่เดินตาม
เดตา
จมูก คุณบี้จมูกแหว่งในอาโมนะฮะ
วันนี้สัมภาษณ์นิดนึง
มาสัมภาษณ์เร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวสอบพิธีกรด้วยเจอสอบพิธีกรด้วยสอบพิธีกรรายการตามมาเกียน
อย่างอันนี้เดี๋ยวบอกให้หน้างานหน้างาน
โอเคโอเค
อันนี้หน้างาน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนเข้ารายการ เออเออที่ว่ามีข่าวว่าคุณไปทำกะหรี่ท้องไหม เรื่องจริงอ่ะคุณไม่เลย
ล้วงลับตั้งแต่ให้มันนั่งให้ล้วงลับตั้งแต่เดี๋ยวเราล้วงลับมา
แล้วแต่
ติดไมค์ไหม ขอเชิญ
ดังเลยดังเลย
เอ่อเอ่อพยายามเกย์ ฮะ อะไรนะ
เบลเบลเอามาจากนั้นมา
ขอเชิญคชาพาพยาเก
เอามาจากนั้นมา
ลงมาตับแตก
คุณคิดยังไงฮะ
บ้า โบโบดูไหมนึงเราต้องจับสัญญาณหัวใจเสียงหัวใจเต้นเท่าไหร่
เครื่องเครื่องเครื่อง
เครื่องจับหัวใจ
เฮ้ยมีกล้องมีกล้องด้วย
โอ้ย
เครื่องจับหัวใจเครื่องจับหัวใจเครื่องจับหัวใจครับ
จะว่าหัวใจไง
เฮ้ย
เดี๋ยวจะให้คิดคนเดียวไม่พัดกันถามเลย เอาก็ถามก่อนดิเอาไม้มีสองตัว จี้หัวใจทำไมอ่ะ
เสร็จแล้วครับกลับแล้ว
เอ่อ คุณเปิดซิงครั้งแรกที่ไหนฮะ
โอ้โห
คุณคิดยังไงครับคนที่ที่คุณไป เที่ยวผู้หญิงขายบริการหน้าห้องพระ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ
คุณโกหกคุณโกหกเพราะวันนั้นน่ะ
แล้วผม
คุณไปด้วย อ่ะ อันนี้ผมไม่อายเลยนี่พูดออกรายการโทรทัศน์เลยนี่คุณไปกับผมแล้วคุณบอกไม่ไม่เคยไปได้ไง
ผมบอกผมไป
ไปกี่คน
สาม
สามคน
ใครมั่งใครมั่งครับใครมั่งครับ
มีผม มีคุณ แล้วคุณ
ผมไม่ได้ไปครับ คุณโกหกผมไม่ได้ไปคุณสาบานผมไม่เคยเที่ยวเลยที่อย่างนั้นน่ะ
ไม่เคยไปเลยตรงนั้นไปได้ที่
จุดนั้น
หลังเวล แต่ขาหลังเวลนี่ถนัดเลย
เบื้องแล้ว
คุณคิดยังไงครับกับเขาที่เขาว่าคุณเป็นเกย์
ไม่ได้เป็นครับคุณเอาเมียผมไปเมียคุณมาแต่ผมมาครับ
ได้เลยแต่เมียผมน้ำหนักสองร้อยห้าสิบโลฮะ
ก็เขาอบอุ่นดีฮะ
เร็วจริงๆเมียเพื่อนไม่
จริงหรือไม่ที่
ไม่จริงฮะ
อ่ายังไม่ได้ถามฮะ ที่คุณตกหน้าคอมจนทำให้เพื่อนมาล้อกันครับ
อะไรครับ
จริงหรือไม่ที่คุณชอบสโตกหน้าคอมทำให้กลายเป็นฉายาของเมาส์สโตกครับ
เรื่องธรรมดาของเรื่องผู้ชายครับเพราะว่าใครก็ทำครับ
ผมตกไปได้ฮะ
เพราะว่า
คอไม่แหนม ตกไปได้
คุณเดี๋ยวนะจริงเลยที่ที่โดนตกนะหน้าคอมเนี่ย
จริงหรือไม่ครับที่คุณแอบกำรูปไว้ในมือ
อ่ะ
แล้วก็ ภาพเก่าๆแล้วก็สโตกไปจริงหรือไม่ครับ
เอออันนั้นของคุณฮะ ผิดคน คุณถามตัวคุณ
อย่าหักมุกครับ
จริงหรือไม่ครับที่เมียคุณแกล้งตายครับ
อย่าถามครับอย่าถาม อย่าถามพิธีกรครับอย่าถามกรุณาอย่าถาม จริงหรือไม่ครับที่คุณที่เขาว่าคุณน่ะขาไม่เท่ากัน
ครับผมว่าคุณก็เหมือนกันครับ
และจริงหรือไม่ครับทุกคนตอนนี้รักษาการแทนบริษัทเกียร์แห่งชาติ
ตอนนี้หัวใจเต้นเท่าไหร่ตอนนี้หัวใจเต้นเท่าไหร่
ครับตอนนี้ประธานตอนนี้ประธานไม่อยู่ครับ
หัวใจเต้นเท่าไหร่หัวใจเต้นเท่าไหร่
ประธานก๊อฟไม่อยู่ครับ
ตอนนี้ใจคุณเมาส์เต้นอยู่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้ตายดีกว่า
ดังวี
ตาย
มันโดนตั้งแต่นี้แล้วคำถามแรกนะมันตายแล้วตอบไปดู จริงหรือไม่ครับที่คุณโดนผู้หญิงใช้บริการขึ้นครู
ไม่จริงครับ
เอาละครับตอนนี้เกิดการผสมพันธุ์ระหว่างหมีแพนด้ากับหมีขั้วโลกฮะ
อาจจะไปแล้วครับสำหรับคุณพี่นะครับขอเชิญครับ
ให้คุณพี่หมู่แห่งในนามโอ่งเนี่ยนะครับ
ไปไปไกลไป
ต่อไปเป็นพี่นุ๊กครับล้วงลับความลับ
ขอเชิญดีต้อนรับคุณ
ไม่มีอะไรจะรู้นักร้องติดคุกนุ๊กเมืองกาญนะครับ ครูครูเกียร์